สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับทำไม อเมริกานั้นถึงเจริญเหลือเกินในเรื่องของการศึกษา
คือดูตัวอย่างอเมริกานี่น่าสนใจ ก่อนระดับอุดมศึกษาเนี่ยเขามีปัญหาแล้วเขาไม่พอใจกันเขาพยายามปฏิรูปแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก
เออ อือฮึ อืม
เพราะมันบริหารโดยเขาเรียกว่า district เหมือนบ้านเรา
อืมครับ
นะก็เกือบจะเหมือนรัฐคุม ขึ้นอุดมศึกษาเนี่ยกลายเป็นเอกชนทำหมดนะผมคิดว่าเขาเอาจริงเอาจังการแบ่งทรัพยากรที่บริหารจัดการโดย
อืม
คนที่มีความคิดเนี่ย
อืม
เป็นเอกชนมีอิสระเสรี แล้วก็กล้าเป็นผู้นำ
เป็นไปได้ไหมว่าการศึกษาของอเมริกาเนี่ยมีพื้นฐานจากยุโรปก่อน
เป็นความจริง เวลาพูดถึงความคิดพื้นฐาน
อืมอืมอืม
คนอเมริกันจะหันมาอยู่ดูยุโรป
อืม
แต่พอพูดถึงเทคโนโลยี พูดถึง innovation พูดถึงการลงทุน
อืมอืม อืม
ทางการศึกษาที่ใหม่ๆ
อืมอืมอืม
ยุโรปกลับมองอเมริกา
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาลงทุนเขาคิดของใหม่ได้
เป็นเพราะว่าอเมริกามันเป็นสวรรค์ของคนที่มีความรู้หรือเปล่าเช่นยิวอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
ยิวที่มีความรู้
ครับ คือดูดีๆนะเขาไหลไปตามธรรมชาติ
อืม อืม
มันเป็นประเทศที่มีเสรี
เออ
มันทางความคิดและทุกอย่างมาก
อืม
สิงคโปร์ดูตัวอย่างพยายาม
อืมอืม
recruit คนดึงคน
อืมอืมอืม
แต่ยังไงก็เอาแบบไม่เหมือน เพราะมันไม่ธรรมชาติ
อืม อืมอืมอืม
ประเทศที่เขาเปิดกว้างๆ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาเรียกเป็นดินแดนแห่งโอกาส
เออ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 
นะอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ
ไอ้นั่นเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งไหมว่า
ครับ
นอกจากมีแม่ที่ดี
ครับ
ยังมีบุคลากร
ใช่
ไหลไปในอเมริกา
ใช่ครับ
มีอีกอันหนึ่งผมเข้าที่เข้าใจว่า
ครับ
นักเรียนไปเรียนอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย top 10 อยู่ในอเมริกาฉะนั้นนักเรียนเก่งๆนักเรียนดีๆของโลกของทั้งโลกเลย
ครับ ครับ อืม
ส่วนใหญ่ก็อยากจะไปอเมริกาเท่าที่เข้าใจว่านักเรียนเหล่านั้นเนี่ยถ้าใครเรียนดีเรียนเก่งปั๊บอเมริกันรัฐบาลก็จะให้กรีนการ์ดแล้วก็จะให้ทุนเลยใช่ไหมนั่นมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดทำไมบุคลากรที่ดี
อเมริกา ครับ ใช่ ครับ
ในอย่างต่อเนื่องทำให้สถาบันมีพื้นฐานที่ดีแล้วก็ยังมีบุคลากรที่ดีเข้าไปอย่างนั้นนั่นเป็นเหตุผลไหมที่ทำให้อเมริกาเป็น
ใช่ เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งแน่นอน คือเราต้องถามกลับว่าทำไมนักเรียนอยากไปที่นู่น
อืม อืม
คือเราไปแล้วเราก็สามารถแสดง ศักยภาพของเรามีโอกาส
เออ ครับ
เขาก็อยากได้ศักยภาพที่ดี คนที่พูดง่ายๆถ้าไม่มีศักยภาพก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นมันประจวบเหมาะกัน นั่นก็คือว่าถ้ามาดูอีกทีมันเป็นเรื่องของการจัดการประเทศ
ฉะนั้นถ้ามามองบอกว่าหนึ่งมีแม่ดี
ครับ
อันที่สองมีครูหรือผู้มีความรู้ดี
ใช่
อันที่สามมีนักเรียนดีถ้าสามอันเนี้ยมันเข้าไปถือว่าเป็นหลักมีอันอื่นไหมที่รัฐบาลอเมริกันเขามีนโยบายสนับสนุนเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องของอะไรสารพัดอย่าง
รัฐบาลอเมริกันโดยประวัติศาสตร์เนี่ยพยายามทำตัวเองให้เล็กที่สุด อย่ามายุ่งกับคนมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่ามาเขาเรียก central planning อย่างของเราประเทศเราเนี่ยวางแผนอยู่ที่ส่วนกลางหมด
อืม ครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามเราปล่อยให้คนเนี่ยคนเขารักตัวเองทุกคนนะครับ
อืม
ถ้าคนเก่งๆรักตัวเองเมื่อยิ่งก้าวหน้าขึ้น
เอ่อ
เราไปคุมมากเกินไป ผมคิดว่าการบริหารจัดการระดับประเทศและระดับทุกระดับเนี่ยมันคือประเด็นที่สำคัญอันหนึ่ง
ประเด็น ดีครับท่านผู้ชมครับเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ